องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลศมาร บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุว คนทกำจร
ค่ะโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งสุขลา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เป็นโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน รุ่นที่ 1 ปีพุทธศักราช 2558 ปีนี้โรงเรียนของเราได้จัดโครงการพุทธบุตรี วิถีชีน้อยขึ้น โดยเรามีเป้าหมายคือเป็นการบวชชีให้กับนักเรียนหญิง เพื่อมาเป็นผู้นำในการขยายผลให้กับเพื่อนๆและพี่น้องในโรงเรียนและต่างโรงเรียน
คือโครงการ ไม่ว่าจะเป็นโครงการบวชเณรก็ดีนะแล้วก็บวช แม่ชีน้อยของเราก็ดี คือมันเป็นกิจที่ชาวพุทธของเราควรที่จะกระทำ มีผู้รู้ท่านกล่าวไว้ว่าต้องอบรมตั้งแต่อยู่ในท้องเขาเรียกว่าเมื่อแม่นี่รู้ว่าตัวเองมีปฏิสนธิเกิดขึ้นนี่แม่ต้องเริ่มศึกษาธรรมะ ถ้าอยากจะให้ลูกดีเกิดขึ้นมาเป็นบุคคลที่มีสติมีปัญญาแล้วก็เจริญงอกงามในทางพุทธศาสนาเขาเรียกว่าเจริญเข้มแข็งในทางจริยธรรมต้องปลูกฝังตั้งแต่อยู่ในท้อง เขาเรียกว่าสอนตั้งแต่ยังไม่ออกบอกตั้งแต่ยังไม่คลอดเพราะฉะนั้นการปลูกฝังเด็กอายุแค่นี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีถ้าเราสามารถสืบต่อทำได้นี่ ก็น่าทำปลูกฝังให้เขาเป็นผู้สืบทอดที่จะรักษาคำสอนของสมเด็จพ่อเรา ให้ยืนยาวต่อไปครับ
จากการที่โรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ร่วมกับ อาศรมคุรุพลังบุญนะครับนำโดยท่านแม่ชีอัมพรบำรุงผล และผู้อำนวยการนารดาใจเย็น ได้เริ่มโครงการพุทธบุตรีวิถีชีน้อยของโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม มีความรู้สึกว่า โรงเรียน วัดบ้านนาฟินวิทยาคม ได้มีการสานต่อในการดำเนินโครงการโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน เป็นการน้อมนำเอาสิ่ง ที่ เป็นหลักสำคัญ สำหรับชาวพุทธนะครับในเรื่องของการทำรงรักษาซึ่งศาสนาได้สืบทอดในเรื่องของการแสดงเจตนาดีนะครับในการที่ให้นักเรียนเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นผู้นำในเรื่องของการสืบสานต่อ พุทธศาสนา
ทำไมแม่ชีน้อยถึงอยากมาบวชเจ้าคะ
เพราะอยากส่งบุญให้พ่อแม่เจ้าค่ะ
ตั้งแต่ทราบข่าวก็รู้สึกว่าสักครั้งในชีวิตเราต้อง ลอง เพราะว่าตั้งแต่เล็กก็ เดินทางในเรื่องนี้มาก็เลยอยากจะลองว่าถ้าเราแบบลองปฏิบัติอย่างจริงจังเคร่งเคร่งมันจะเป็นยังไงบ้างค่ะ แล้วก็อยากบวชทดแทนบุญคุณพ่อกับแม่ด้วยค่ะ
ก็รู้สึก ดีประทับใจอะค่ะที่ มีโครงการตัวนี้ขึ้นมา ที่ทำให้เด็กเรียนรู้ได้ ถึง คุณธรรมถึงมีศีลธรรมพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้น นิรันดร